สรุป Timeline ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้นะครับ มีข่าวอะไรบ้างที่มีผลกระทบกับทองคำและค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ไล่ไปตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวานะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่วางแผนเทรดทองในปีนี้นะครับ ต้องเทรดด้วยโบรกเกอร์ระดับพรีเมียมอย่าง Eightcap นะครับ ด้วยค่า spread ในบัญชี Standard เริ่มต้นที่ สิบสอง จุดเท่านั้นนะครับ และไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมทุกประเภทบัญชีนะครับ กราฟที่เสถียรที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงแค่ไหนคุณสามารถเปิดออเดอร์ได้ โดยที่ไม่ถ่าง spread และไม่ลดเลเวลเลทนะครับ และที่สำคัญไม่มีการปฏิเสธออเดอร์หรือ reclose ออเดอร์แม้แต่ออเดอร์เดียว ถ้าเกิดว่าคุณเทรดที่ Eightcap นะครับ และยังสามารถเทรดที่แพลตฟอร์ม TradingView ได้อีกนะครับ เริ่มกันที่ไตรมาสแรกนะครับ เดือนมกราจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ สิบห้า มกรานะครับ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ หรือเฟดนะครับ ประกาศดอกเบี้ยประจำปีนะครับ อาจจะมีการส่งสัญญาณนะครับแนวโน้มของดอกเบี้ยในระยะยาวของปีถัดไปด้วยนะครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ การประชุม จี ทเวนตี้ นะครับ การเรียกหารือความตึงเครียดทางการเมืองของเศรษฐกิจของโลกนะครับ ซึ่งมีผลกับทองคำกับ ยู เอส ดอลลาร์แน่นอนนะครับ และวันที่ สิบ มีนาคมนะครับ รายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับ ไตรมาสที่สองนะครับ เมษายนจนถึงมิถุนายนนะครับ วันที่ ห้า เมษายนนะครับ การประชุมกลางยุโรปนะครับ หรือว่า อี ซี บี นะครับ อาจจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับนโยบายการเงินในยุโรปด้วยนะครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เฟดนะครับ อาจจะประกาศดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนะครับ ถ้าเกิดว่าแนวโน้มของเงินเฟ้อเนี่ยจะยังลดลงนะครับ เฟดก็อาจจะต้องเพิ่มหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยในวันนี้ครับ ทองคำอาจจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงก็ขึ้นอยู่กับวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สามสิบ มิถุนายนนะครับ การประชุม โอเปก นะครับ ที่มีผลกับราคาพลังงานนะครับ แน่นอนว่าพลังงานเนี่ยก็จะมีผลในตลาดอเมริกาด้วยเช่นกันนะครับ และไตรมาสที่สามนะครับ กรกฎาคมถึงกันยายนนะครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ รายงานเศรษฐกิจไตรมาสสองของสหรัฐอเมริกานะครับ จะช่วยให้นักลงทุนนะครับประเมินเศรษฐกิจและการเทรดได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ การประชุมที่เฟดนะครับ ที่อาจจะส่งผลต่อนโยบายการเงินในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะครับ ใครที่ติดตามการประชุมนี้นะครับ ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับ วันที่ สิบ กันยายนนะครับ รายงานอัตราเงินเฟ้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้ในการประกาศเงินเฟ้อรอบนี้นะฮะ ก็คือรอบครึ่งหลังปีนี้นั่นเองนะครับ และไตรมาสที่สี่นะครับ ไตรมาสสุดท้ายนะครับ ช่วงตุลาคมจนถึงธันวาคมนะครับ วันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ ก็จะประชุมธนาคารโลกนะครับ หรือ World Bank นะครับ แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ทบทวนนะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับ ในปีนี้ แล้วก็ปีถัดไปด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ มีการรายงานตัวเลข จี ดี พี นะครับ ไตรมาสที่สาม ของสหรัฐอเมริกา และวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เป็นวันสุดท้ายส่งปีนะครับ ก็คือสรุปไตรมาสของเศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็คาดการณ์นะครับว่าในปี สองพันยี่สิบหก จะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้นะฮะ เซฟเก็บไว้นะครับ จะได้ฟังกันได้ยาวๆ เก็บไว้ได้ยาวๆนะครับ ในปีนี้นะครับ สรุปภาพรวมในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ เหตุการณ์สำคัญนะครับ ที่อาจส่งผลกระทบกับราคาทองคำนะครับ ที่เกิดขึ้นในทุกๆไตรมาสนะครับ โดยเฉพาะการประชุมกลางตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็การประชุมระหว่างประเทศนะครับ นักลงทุนควรติดตามข่าวสารแบบนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อประเมินแนวโน้มราคาของทองคำนะครับ และก็คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาลงทุนอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ และก็บทส่งท้ายนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะมี การส่งผลกระทบกับราคาทองคำที่แตกต่างกันนะครับ นักลงทุนจึงควรจะต้องจับตามองในแต่ละไตรมาสอย่างใกล้ชิดนะฮะและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับการเทรดทองคำด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับเทรดทองต้องที่ Eightcap เท่านั้นนะครับ มี indicator สุดล้ำนะครับให้ใช้งานได้ฟรีนะฮะและก็ Flash Trader นะครับเครื่องมือที่ตั้งผลกำไรได้หลายรายการในออเดอร์เดียวกันนะครับ และ เอ ไอ Economic Calendar นะครับปฏิทินข่าวเศรษฐกิจที่ช่วยไม่ให้พลาดข่าวสำคัญ พร้อมกับข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียดและแม่นยำนะครับ เทรดทองบน Trading View นะครับ ได้ก่อนใครต้องที่ Eightcap นะครับ